นี่คือพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของโลก
สำหรับคริสตจักรของเราใช่ไหมคะพอเด็กๆบอกว่าเด็กๆเครียดเกินไปพ่อแม่ก็แบบเหนื่อยจากการทำงานต้องทำงาน work from home ที่บ้านแล้วก็ยังจะต้องมาดูลูกๆต้องมาเตรียมสอนให้ลูกๆเนี่ยเราต้องหาวิธีการที่ ไม่เรียนแต่เรียนแบบ เรียนที่ไม่ใช่เครียดเกินไปที่ไม่ใช่เรียนเหมือนวิชาการเกินไปแต่อาจจะเป็นการเล่น เล่นเล่นแต่มีเกี่ยวกับรวีเข้ามาเกี่ยวกับพระคัมภีร์เข้ามาปัจจุบันก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะทำของประดิษฐ์ค่ะส่งไปให้ตามบ้านค่ะก็คือ เราจะไม่มีเรียนรวีออนไลน์แล้วก็แต่ว่าจะเป็นการไปเยี่ยมเยียนค่ะแต่ว่าไปแบบเยี่ยมเยียนแบบ new normal นะคะก็คือเอาไปของไปแขวนไว้หน้าบ้านแล้วก็ทักทายกันนิดหน่อย <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็เอาของประดิษฐ์ให้เขาแล้วก็ให้เขาทำเองที่บ้านใช้เวลากับผู้ปกครอง
ที่จะมีส่วนในการผลักดันขับเคลื่อนรวีในคริสตจักรตอนนี้นะคือใครรู้ไหมพ่อแม่ ผู้ปกครองเด็ก คือท้ายที่สุดนะ ต่อให้คริสตจักรมีนโยบายในการผลักดันที่ดีนะหรือครูรวีทำงาน ไฟมากๆหรืออะไรก็ตามนะแต่ถ้าพ่อแม่นะไม่ ไม่จับลูกมานั่งอยู่หน้าโทรศัพท์แล้วนั่งดูนมัสการเข้ากลุ่มรวีหรือแบบเข้าโบสถ์ใหญ่ด้วยกันนะทุกอย่างก็เหลวหมดอะเพราะอะไรนี่เราเราเห็นมาจริงๆว่าโอเคที่คริสตจักรที่ผมสังกัดอยู่เนี่ย มีหลายครอบครัวด้วยกันนะที่เวลาที่เขาลูกเขามาติวพระคัมภีร์กับผมตอนสองทุ่มถึงสามทุ่มอ่ะ เขามานั่งกับลูกเขานะ เขามานั่งกับลูกเขาแล้วเขาก็มานั่งเหมือนเขามานั่งเรียนพระคัมภีร์ด้วยอะไรเงี้ยเราก็พบความจริงว่าเออถ้าพ่อแม่นะให้ความสำคัญกับ เรื่องรวีลูกนะ พ่อแม่นั่นแหละครูรวีของลูก